พี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญที่เคารพรักครับผมภุชงค์เศรษฐยานนท์คลังจังหวัดอำนาจเจริญครับวันนี้มี เรื่องเกี่ยวกับการปรับปรุงรายละเอียดโครงการยิ่งใช้ ยิ่งได้นะครับด้วยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ ตามหลักการการปรับปรุงรายละเอียดโครงการยิ่งใช้ ยิ่งได้เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับว่า เดิมเนี่ยเรามีการลงทะเบียนโครงการยิ่งใช้ ยิ่งได้เมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วก็เริ่มใช้เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับณวันนี้มีการปรับปรุงโครงการนี้แล้วครับโดยมีสาระสำคัญดังนี้นะครับ 1 จะมีการขยายระยะเวลาในการใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้าหรือบริการที่ได้รับการสนับสนุนวงเงินที่จะได้รับสิทธิ์ e-voucher ครับเพื่อเข้าแอปเป๋าตัง โดยเริ่มใช้ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 30 กันยายน 64 ข้อนี้จะขยายถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 64 ก็คือขยายไปอีก 2 เดือน หลังจากสิ้นสุดในเดือนกันยาแล้วจะขยายถึงเดือนพฤศจิกายน 64 ครับเนื่องจากสถานการณ์เกี่ยวกับ มาตรการที่ประกาศขยายเวลา ในเขตพื้นที่ 13 จังหวัดเข้มงวดสูงสุดที่ให้ร้านค้าปิดถึง 2 ทุ่มก็มีผลทำให้การจับจ่ายใช้สอยของผู้มีสิทธิ์เนี่ยลดน้อยลงนะครับ ในส่วนที่ 2 คือเพิ่มวงเงินในการให้เข้าสิทธิ์คำนวณสิทธิ์ใน e-voucher นะครับเดิมเนี่ยเราจะให้สิทธิ์ช่วงแรก 1 บาทถึง 40,000 บาทไม่เกิน 10% นะครับก็คือ 4,000 บาทแล้วก็ 40,000 บาทถึง 20,000 ไม่เกิน 15% รวม 2 ระยะเนี่ย 7,000 บาทไม่เกินแต่เป็นเงิน e-voucher ไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ทีนี้ ในการใช้ในแต่ละวันเนี่ย ในรอบแรกบอกว่าไม่เกิน 5,000 บาทตอนนี้เราขยายว่าวันละไม่เกิน 10,000 บาทแต่วันละไม่เกิน 10,000 บาทนี้จะเริ่มวันที่ 22 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะครับที่ผ่านมาและก็จะไม่มีผลย้อนหลังการคำนวณ e-voucher ย้อนหลังก็หมายความว่าถ้าพี่น้องใช้ตั้งแต่ 1 กค.จนถึง 21 กค.คือวันละไม่เกิน 5,000 บาท พอวันที่ 22 ที่ผ่านมาครับวันละไม่เกิน 10,000 บาท แต่วงเงินการคืนใน e-voucher จะเริ่มคืนในวันที่ 7 ของเดือนถัดไปนะครับในแอปเป๋าตังแต่เงินนี้พี่น้องยังใช้ไม่ได้นะครับจะเริ่มใช้ได้ก็ต่อเมื่อ วันที่ 7 สิงหาเป็นต้นไปที่จะใช้เงิน 7,000 บาทถ้ามีครบตามวงเงินที่ใช้ไม่เกิน 60,000 บาทนี้เป็นการขยายสิทธิ์นะครับและที่สำคัญมีการปรับลดจำนวนผู้มีสิทธิ์ด้วยเดิมรัฐบาลประกาศว่าจะให้สิทธิ์ เดิม 4 ล้านสิทธิ์นะครับก็เปลี่ยนเป็น 1.4 ล้านสิทธิ์เนื่องจากสถานการณ์ที่เราทราบกันดีอยู่นะครับศบคได้ประกาศเกี่ยวกับเข้มงวดมาตรการโควิดที่มีการแพร่ระบาดอย่าง ทั่วทั้งประเทศในขณะนี้นะครับ นี่คือการปรับปรุงรายละเอียดโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับที่พี่น้องบางท่านอาจจะมีสิทธิ์อยู่แล้วนะครับในแอปเป๋าตังก็ให้ทราบว่าจะขยายเวลาถึง 30 พฤศจิกายน 64 นะครับอีก 2 เดือน ส่วนการใช้ e-Voucher นะครับก็เหมือนเดิมไม่เกิน 7,000 บาทใช้ตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาถึงวันที่ 31 ธันวาคม 64 ครับ และ การใช้เงินเพิ่มมากขึ้นนะครับจากเดิมวันละไม่เกิน 5,000 บาทก็เป็น 10,000 บาทนะครับแต่วงเงินการใช้จ่ายไม่เกิน 60,000 บาทก็คงเหมือนเดิมครับนี้เป็นรายละเอียดในการปรับปรุงโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญทราบข้อมูลเพิ่มเติมจาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับหวังว่าคงไปใช้จ่ายกัน อย่างทั่วถึงนะครับเพราะว่าร้านค้าในจังหวัดอำนาจเจริญของเราเนี่ยลงทะเบียนโครงการ 3,000 กว่าร้านค้านะครับ ถ้าจังหวัดใกล้เคียงก็อุบลก็มีด้วยครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ